Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบังเอียดนะครับ และก็พรีเซนเตอร์ของเราวันนี้ก็คือบังรินนะครับ วันนี้บังเอียดกับบังริน มาทำอะไรที่นี่นะครับ ที่นี่ก็คือที่ไหน ทุยอ๋อไม่ใช่นะครับผม วันนี้บังเอียดกับบังรินนะครับ ได้รับเกียรติจากอาจารย์ก้องนะครับ ให้มา ฝึกสอนหรือว่ามาแบบแนะแนวนะครับ ให้กับน้องๆนะครับ โรงเรียนกาญจนาภิเษกใช่ไหมถูกใช่ไหม
ครับผม
เต็มชื่อเต็มถูกแล้วนะกาญจนาภิเษก
ครับผม
จริงเหรอเนี่ยนะโอเคนะผมคือมีความ ยินดีมากนะครับผมที่ได้มานะครับ และก็ขอบคุณมากนะครับ ที่อาจารย์เชิญมานะครับ ผมเราก็เป็นเกียรติรู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับ วันนี้ที่ได้มานะครับ สอนน้องๆนะครับสำหรับคนที่มีใจรักในกีฬาเซปักตะกร้อนะครับทั้งๆที่บังเอียดนะครับ ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ คือแบบก็เป็นตัวไก่ตัวนะครับ ตัวกากๆอะครับ แต่ว่าก็บังเอียดก็ได้สอนน้องๆ FC ที่บังเอียดสอนไปในช่องก็สอนตามที่บังเอียดเคยทำได้ แล้วก็บังเอียดเอาเทคนิคตรงนั้นมาใช้สอนต่อให้น้องๆน้องๆก็เอาไปทำได้ แล้วก็เกิดการเรียนการสอนขึ้นมา แล้วก็ตอนนี้บังเอียดก็เริ่มจะเข็ดมือแล้วนะครับเพราะว่าถือกล้องนาน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ ทุกคน
เรียนมากเลย วันนี้นครศรีราชลดเวลาไป
สวัสดีครับอาจารย์ก้องสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วก็อาจารย์วันนี้ มีวิทยากรกี่ท่านครับ
วันนี้นะครับก็มีน้องๆจากโรงเรียนกีฬานครปฐมนะครับก็เข้ามา
ครับ กี่คนครับกี่คนครับ
วันนี้ก็มีอยู่3 คนครับเดี๋ยวกำลังจะมาอีก
ครับผม โอเคนั่งรอก่อนนะ
นะครับ
ครับ
2-3 คนอีก
วันนี้เราซ้อมกันถึงเที่ยงคืนเลยใช่ไหมครับ
ก็ประมาณนั้นครับ
โอเคนะครับ
เพื่อต้อนรับทีมบางอีก
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศยิงพื้นเตะพื้นของน้องๆกันก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องยืดเส้นยืดสายก่อนด้วย ไม่งั้น เจ็บท้ายเลย วิ่งกินข้าวเลยมั้งกินข้าวเลย หาหน่วยสอนเลยหาหน่วยสอนเลย หาหน่วยสอนหาหน่วยสอน ตรงไหน
ต้องสเปคอย่างเดียว
เดี๋ยวจะให้มังรินลองฟาดดูนะครับน้องๆให้มังรินลองฟาดมือยกอันดับหนึ่ง โอ้ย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 ตาลายตาลาย โอ้ย เพราะมังริมนี้ป้าหัวเลยจานป้าหัวเลย เฮ้ยทำไมป้าหัว เอา เฮ้ย เอาจานเลยจาน เปิดคลิป พื้นแน่นมากครับ คือคนนี้พื้นซีแพคครับไม่ใช่คอนกรีต ถนนดำก็สู้ไม่ได้ครับ18 คิวครับบอกเลย เทหมด หน้าตักครับ โอเคครับจานสวย โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้บังเอียดไม่ได้มาสอนฟาดก่อนนะครับเพราะว่า เนื่องใน มันแบบไม่มีอุปกรณ์ในการแขวนลูกตะกร้อนะครับแล้วก็วันนี้บังเอียดจะให้น้องเขาฝึกชงไปก่อนนะครับคือฝึกชงก็เราก็จะได้รับการเรียนการสอนจาก คนนี้เลยครับผม กล้องนะครับผม ขอชื่อเต็มครับ
ครับผม
ขอชื่อเต็มครับ
สวัสดีครับ ชื่อธนากรชินบุตรครับผมครูก้องครับผม กระบี่ครับ
มาสอนที่กาญจนากี่เดือนแล้วครับ
มาสอนที่กาญจนา2 เดือนกว่าๆครับผม
สุดยอดครับ
ลูกศิษย์ นับไม่ถ้วนครับ
นับไม่ถ้วนโอเคน้องชื่ออะไรครับ
ครับ ธนวัฒน์มันมาครับ
ครับเดี๋ยววันนี้จะมาเรียนฝึกชงกับอาจารย์ก้องนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม ได้มือฟาดมาจากสโมสร หลีกให้เพื่อนเตะครับ เอาครับรายงานตัวครับ
สวัสดีครับผมสุภชัยศรีทองครับชื่อแบงค์ครับ
นี่ครับนี่ครับชื่ออะไรนะครับชื่อเล่น
แบงค์ครับแบงค์
น้องแบงค์นะครับน้องแบงค์นี่คือแบบคนดังใช่ไหมเฮ้ย นะครับนครปฐมนะครับตัวเตะเน็ตขาดนะครับทุกคนไปรับชมกันเลยครับ ปิดยังมัน ตัวได้ครับ
มันน้องน้องขึ้นเลยเลยปุ๊บ
อ๋อมันออกเนื้อไหม แต่มันเตะมัน มันเตะ มันตัวเล็กไหมตัวต่ำ
เด็กมันชม
เอาเลยนี่ทำงานนี้เร็ว นี่เร็วคนอายุเลย ไปเปิดให้เราไปเตะรายการร่วมอายุเรา
พี่เก่ง
พี่เก่งครับไปเตะให้น้องหน่อยครับไปครับพี่เก่งเดี๋ยวครับพี่เก่งพี่เก่งแนะนำตัวก่อนครับพี่เก่งครับแนะนำตัวก่อนพี่เก่ง
ครับคิด
ครับผมครับ
<laughs>
โอ้ยชงแบบนี้ไม่ต้องบล็อกกันแล้วครับ โอ้มันชงดีจัง เก่งแน่นอนนะแต่ว่า แล้วก็น้องอีกคนหนึ่งนะครับน้องชื่ออะไรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อน้องบาสครับมาจากนครปฐมเหมือนกันครับ
น้องบาส นะครับมาเหมือนกันนะครับโอ้โหนี่ครับตัวชงมือชงเลยใช่ไหม
ครับ
โอเคครับผมนี่ครับได้มาถ่ายทอดวิชาความรู้ให้น้องๆนะครับซึ่งน้องๆก็กลับบ้านหมดแล้วเหลือแต่เรากันแล้วตอนนี้ เฮ้ย ได้แล้วพี่หนึ่งปัดได้แล้วได้แล้ว ยกได้ครับตรงนี้ยกได้บางนินใส่เริ่มนิน สวย โอ้ยบางนินลวนเด็ดยาบ ป๊อก เฮ้ยหน้าพวกไหนได้ไหม โอ้ย สวย จบเองโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาอินบล็อก <laughs> เดี๋ยวอาจารย์ให้น้องขยาย โอ้ย เตะดีจัน
มัดค่าดี
โอ้ย
โอ้ยตาย
เล่นน้องแรงไหมได้พัฒนาเก่งเลย ตอนนั้นเก่งเลย ลง
เออแม่
จานยับเข้ามาเลยจานไม่ติดกอง โอ้ยลูกชอต โอ้ยช็อตช็อตอย่างเดียวจริงจานไม่ดูมือขวาเลย มัน โอ้ยเก่งโชว์ช็อตนั่นนี่เนาะ เก่งกันอย่างดีเลยเนาะ น้องเก่งได้มีอะไรไหม เส้นเล็กร้อนไม่ต้องพัก มึงนี่เก็บไว้เลยเก็บไว้เก็บไว้จับไว้จับไว้ใหญ่เลยมา จับไว้ใหญ่เลยมา จับไว้ใหญ่เลยมา เอา โอ้ โอ้ยขวาง เย็ดนะครับเย็ด เย็ด เย็ดมาใครเอามา อยากขวางนะ โอ้ย วินเอา ลอยเลย โอ้ยเอาวิน โอ้ยเอาต่อต่อต่อ โอ้ยซ้ำไม่เด็กเอาน้องเด็กพ่อ สวยมากโอ้ สวย โอ้ สวย เข้ามา ยัน ยัน สวย ตรงวันนี้ น่าใจมาก ไปเลยไปเลย เออ เอาเลยเอาเอา วันนี้ก็คงแค่นี้เนาะ เฮียงเฮียงมึงกินป้าว่างเดี๋ยวนะวะ มึงกินยาก้าไปเกเลย โอ้ โอ้ ไอ้เบอร์ปิกตัวสั้นมึงนี่ โอ้ <coughs> เดี๋ยวก็มา มึงกินมาเรือไหมเรือมาเรือไหม <laughs> มึงกินมดเองฟิตไม่ถึง โยกโยกโยก ลงมึงเอง มาแล้ว โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ นิดหน่อยนะครับพอหอมปากหอมคอนะครับบังเอียดก็พาบังรินมานะครับ แลกเปลี่ยนวิชาความรู้ทักษะการฟาดตะกร้อนะครับ แล้วก็เตะตะกร้อนะครับ แล้วก็มาดูน้องๆฝึกกัน กับอาจารย์ก้องนะครับผม ผู้เป็นที่ปรึกษาของโรงเรียนที่นี่นะครับที่ปรึกษาด้านชาติด้านการกีฬาใช่ไหม
ครับผม
ครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ก้องมากนะครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขอบคุณอาจารย์ก้องมากนะครับที่ให้เกียรติบังเอียดและก็บังรินครับและก็บังเอียดนะครับได้มาเยี่ยมชม การสอนกีฬาเซปักตะกร้อของโรงเรียนกาญจนาภิเษกนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับน้องๆใครชอบกดคลิปนี้กดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์ถ้าใครอย่าลืม subscribe แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ นะยิ้มเลยอ่ะ